คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกแล้วนะคะ ในแนวทางหวยลาวงวดประจำวันที่ 18 เดือนมกราคม ปี 64 นะคะ สูตรหางเดียวเลยค่ะเพื่อนๆวิ่งรูดตัวเดียวเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวคือเลข 8 เลยนะคะเพื่อนๆมี 80 ค่ะ 81 นะคะ 82 ค่ะ 83 นะคะ 85 ค่ะ 87 นะคะ เลขเบิ้ลค่ะ ต้อมชอบเลขเบิ้ลนะคะ งวดนี้ 88 ตัวสุดท้ายก็คือ 89 นะคะ เพื่อนๆคนไหนชอบเลขนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ แคปหน้าจอเก็บไว้เลือกซื้อหวยลาววันพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ กันลืมนะคะเพื่อนๆต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญนะคะทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบก็ขอให้กดไลค์นะคะ ถูกใจขอให้กดแชร์ให้ตั้มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย